ในถัง แล้วพอจะใช้ก็ต้องเอาออกมาละลายด้วยอุณหภูมิปกติ แต่ว่าความระหว่างที่ปากช่องคลอดไปจนถึงไข่เนี่ย มันยาวเป็นแบบสุดเอื้อมมือแล้วเลยไปอีกปล่อยน้ำเชื้อเข้าไปเนี่ย มันต้องไปวิ่งเองอีก มันสู้น้ำเชื้อสดไม่ได้ สดคือ
แรงศรัทธามาทันทีนะคะ
ดีค่ะ พี่สุกไปใช้ไปด้วยกันไปหมอเดี๋ยวต้องพูดที่หอยพูดเลยนะ งาเคยหักนะคะแล้วก็งอกมาสวยงามเหมือนเดิม
งอกใหม่ได้เหรอ งาจากงาดิ
ค่ะ น่ารักเป็นช้างพลายที่น่ารักมาก จะเป็นช้างพลาย
เหมือนกันเลยพี่น้องกันเลย
ครับ10 บาทครับ10 บาทครับถ่ายรูปครับ10 บาทครับ ก็ยังไว แรง แบบนี้
ตอนนี้
ถูกค่ะถูก ก็ช้างจะ ชาติหน้าก็จะเป็นคนแล้วอ่ะ ก็ไม่ใช่ว่า จะร้อนหน่อยเนาะจะอธิบายให้ฟังเดี๋ยวนี้เลยน่าจะเป็นสมุนไพร ซึ่งจะช่วย ในด้านสุขภาพของช้าง จะมีบอระเพ็ดมีไพล นะคะตัวนี้น่าจะเป็นบอระเพ็ดนะช่วยอะไร ช่วยให้ช้างมีกำลังของขมนี่มันจะดีมากนะไพลก็จะช่วยเรื่องช้างเรื่องท้องช้างสบายคอเพราะว่า สมัยหนึ่งเนี่ย มันมีกิจกรรมนั่งช้างบนแหย่ง แล้วช้างอ่ะไม่มีเวลากินหญ้าเลยนักท่องเที่ยวเยอะมาก เป็นปั้นใหญ่ๆแบบเนี้ยเวลาช้างเดินผ่านก็เสริมของเรานะคะวิธีทำไม่ยากค่ะเดี๋ยวเรามี2โต๊ะนะเราเอา ข้าวเหนียวเนี่ยหยิบขึ้นมานะ
อมไว้
เอาใหม่นะ
ฟันก็ไม่เบาจมูกยาวๆเดินหางวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็โตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
หนึ่งสองสาม จะถอดหรือไม่ถอด หนึ่งสองสาม
แทนของบสก.รุ่น 10ก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับ แล้วก็ทีมงานที่ปางช้างที่นี่นะครับ
ค่ะ
ที่ให้พวกเราได้มาศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ดู วิถีชีวิต แล้วก็ความช่วยเหลือของพี่และก็คณะนะครับ
ค่ะ
ทำให้พวกเราประทับใจ แล้วก็เงินส่วนหนึ่งที่เรา ให้เป็นเนี่ยเป็นการขอบคุณที่ให้เมตตาพวกเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอให้พี่ได้ดำเนินการในโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วผมจะกระจายโครงการนี้ไปสู่ เพื่อนๆและคนที่รู้จักเพื่อให้มาช่วยสนับสนุนให้ช้างอยู่ได้ต่อไป
ขอบพระคุณมากค่ะค่ะในนามของปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้เข้าอบรมนะคะของ สื่อ สำนักข่าวอิสรานะคะรุ่
อิสระ สถาบันอิสระ สถาบัน
นบ
บสก 10
สก 10 นะคะทุกท่านที่ได้กรุณาเข้ามา
ครับ
ฟังการบรรยายในเช้านี้ในเรื่องของช้างเลี้ยงที่ปางช้างแม่สาก็ทำให้ทีมงานเกิดกำลังใจขึ้นอีกมากเลยค่ะเพราะว่าเป็นคณะที่สำคัญมากๆนะคะทุกท่านที่มาก็มีศักยภาพแล้วก็สามารถที่จะนำเสนอเรื่องราวของปางช้างแม่สาความตั้งใจในการที่จะเป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างแม่สาขอให้เผยแพร่ออกไปแล้วก็เรายินดีต้อนรับทุกท่านที่ปางช้างแม่สานะคะค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะ
ครับถึงปรบมือได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ